นะพวกเรา ก็ให้ทุกคน โชคดีนะ เดินทางด้วยความปลอดภัย พิน สวยแล้วก็แสง ให้ทุกคนจำไว้ว่าที่เนี่ย เป็นเหมือนบ้านของเอง หากวันไหนไม่มีที่ไป ก็ให้นึกถึงที่นี่ไว้นะลูก ผมฝากสามคนนี้ด้วยนะครับคุณชานนท์ คุณเป็นคนดี ผมเชื่อว่า ผมดูคนไม่ผิด
พ่อครูไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะดูแลให้ดีที่สุด พ่อครูก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ
ผมลาละครับ
ครับขอบคุณมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปลูกไป โชคดีทุกคนทางปลอดภัยนะ เออไปลูกไปไปกันไปลูกไป เออ ลานะ ไปลูกไปเออ เดินทางปลอดภัยกันลูกไป นะ
ไปแล้วนะจ๊ะ ลานะจ๊ะ
เฮ้ยแววเป็นยังไงบ้างอะครีมที่แนะนำไปใช้ดีปะ
ใช้ดีบ้าอะไรล่ะ สองสามวันแรกอ่ะก็ดีอยู่หรอก พอวันที่สี่เพอเลย ผื่นเต็มหน้า ดูสิ สิว ขึ้นเยอะกว่าเดิมอีก
เฮ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าครีมอะใช้ดีจริงๆนะ
ฉันใช้ไม่ได้ไง สงสัยอ่ะชาตินี้คงต้องใช้แต่น้ำเปล่าล้างหน้า
เฮ้ย เวรกรรมจริงๆเลย
มันกลิ่นอะไรวะ อืม กลิ่นอะไรอยู่ตรงนี้วะ
เจ๊เจ๊
เฮ้ยไอ้ต้อย
เจ๊หาอะไรอะ
เอ็งไม่ได้กลิ่นหรือวะมันกลิ่นเหม็นสาบสาบเหมือนหนูตายอะว่ะ
เออ เหม็นเหมือนกลิ่นศพเลยอะเจ๊
ไอ้ต้อยเดี๋ยวก็ตบปากมึงเลยนี่ปากไม่ดีเลยนะมึงเนี่ย
สวัสดีจ้ะครู
เออดี เอ็งเป็นไงบ้าง แล้วนี่กี่เดือนแล้ว
ห้าเดือนกว่าแล้วจ้ะ
อืม กลับไปอยู่ที่บ้านด้วยกันสิ จะได้ช่วยกันดูแล เอ็งกับตัวคนเดียวจะไหวเหรอ
ไม่เป็นไรดีกว่าจ้ะครู ฉันไม่อยากเป็นขี้ปากใครอะ
ไอ้พุทธนี่ก็อีกคน ข้าเสียดายมันเหลือเกิน
พี่พุทธเขาเสียใจมากๆเลยนะจ๊ะครู ที่เกิดเรื่องทั้งหมดขึ้นมา ครูไม่อยากให้พี่พุทธกลับไปอยู่ด้วยเหรอจ๊ะ
ข้าน่ะรู้นิสัยมันดี ดื้อพอๆกับเองนั่นแหละ แต่ตอนนี้นะ ลิเกคณะเรามันก็ แยกย้ายกันไปทำมาหากินอย่างอื่นหมดแล้ว นี่กรพิน เจ้าสวย กับเจ้าแสง ก็กำลังจะไปทำงานที่กรุงเทพ เออ แต่ถ้าเองกลับไปพุทธ อยากจะทำอย่างอื่น ก็กลับไปบอกเขาได้เสมอนะ เออ เก็บไว้ใช้ ถือว่าข้าให้หลานก็แล้วกัน
ขอบคุณนะจ๊ะครู
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา
ทำเพื่อแฟนเนี่ย แค่นี้เรื่องเล็กน้อย
อะไร ใครแฟนคุณ
เดี๋ยวหาที่แปะแถวนี้ให้หน่อยนะ
พี่เป็นหมอดูเหรอครับมิน่าเลย